ที่กำลังเจอปัญหานี้นะครับว่าซื้อเครื่องมือช่างหลายยี่ห้อครับแล้วแบตเตอรี่มันไม่สามารถใช้ร่วมกันได้ครับวันนี้จะมีตัวหนึ่งครับนี่ฮะเราเรียกว่าตัวอะแดปเตอร์ครับที่สามารถแปลงแบตเตอรี่โอซุกะนะครับแบบนี้ครับให้สามารถใช้กับแบตเตอรี่ของมากิต้าได้หรือแบตเตอรี่ เอ็ม ที นั่นเองนะครับก็คือเป็นซ็อกเก็ตของแปลงจากโอซุกะเป็นซ็อกเก็ตแบบแบต เอ็ม ที นะครับนี่ฮะอย่างเช่นอ่ะนี่เดี๋ยวผมให้ดูเลยเนี่ยครับพอเราใส่อะแดปเตอร์เสร็จเนี่ยนะครับผมก็จะเอามาใส่กับเครื่องตัดพุ่มแบบนี้เนี่ยจากแบตโอซุกะแบบนี้นะนี่ฮะ นี่ฮะก็สามารถใช้ได้เลยฮะ เห็นไหมฮะ นี่ก็คือเป็นตัวอะแดปเตอร์นั่นเองนะครับหรือลูกค้าอยากเอาตัวนี้ไปแปลงใส่สว่านนะครับก็นี่ฮะใส่เหมือนเดิมนี่แล้วก็ไปใส่หัวสว่านนะครับแบบนี้ นี่ฮะ เห็นไหมฮะใช้ได้เลยโอ้โหแรงเลยเห็นไหมนี่ฮะใช้ได้กับเครื่องมือได้ทั้งหมดเลยนะครับทุกคนนะนี่เราก็มาใส่ตรงนี้ต่อเห็นไหมเราก็กดปุ๊บล็อกเรียบร้อยเนี่ยฮะใช้งานได้เลยเห็นไหม นี่ฮะก็คือพูดง่ายๆครับแก้ปัญหาแล้วกันแก้ปัญหานะครับเปลี่ยนจากแบตโอซุกะเป็นแบตเตอรี่ เอ็ม ที แบบนี้ครับจะได้แก้ปัญหาการใช้งานนะครับที่หลากหลายขึ้นโอเคครับไปแล้วครับ